กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง mtogame ก็อยู่ผมนะดราก้อนบอลใหม่ล่าสุด store ไทย มาพร้อมโค้ดด้วยนะฮะไปดูว่าเวอร์ชันใหม่เวอร์ชันนี้ไม่เคยเล่นที่ไหนมาก่อนนะตอนนี้มีอยู่แปดเซิร์ฟนะฮะเลือกดูได้นะอันนี้เวอร์ชันอ่าเซิร์ฟใหม่เนาะเซิร์ฟที่แปดนะฮะก่อนจะไปเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้าน Top Up นะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยโต้ Top Up ไม่ว่าจะเป็นไลน์แอดเฟซบุ๊กนะทักไปที่เพจได้เลยนะจะมีแอดมินคอยบริการนะฮะ แล้วก็ แพ็คฝากไว้ด้วยครับสำหรับ Tower of God นะฮะที่กำลังเป็นนิยมในการเปิดกาชาหา ตัวละครตัวใหม่นะฮะ เอส อาร์ บวกแล้วก็ชุด costume แพ็คตามนี้นะครับ ยิ่งเติมเยอะยิ่งถูกนะฮะ แล้วก็เน็ตนะฮะ ที โอ เอฟ Genshin Impact Ragnarok นะฮะตระกูล Ragnarok ทุก Ragnarok นะ store ไทยแล้วก็ Summoners War ทุก Summoners War ของ store ไทยแล้วก็อีกหลายๆเกมใน store ไทยใหญ่ๆมีหมดฮะ รับเติมเกมหมดนะฮะแล้วก็มังกรหยกเอ็มก็เอ้ยมังกรไอเดนนะที่เราเล่นกันอยู่ก็มาเติมแล้วเนาะ เติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง Top Up นะ นี่สามารถเลือกเซิร์ฟได้นะหนึ่งถึงแปด ผมเลือกเซิร์ฟฮิตนะฮะ ล่าสุด ย้ำนะฮะใหม่ล่าสุดทุกคนไม่เคยเล่นที่ไหนมาก่อนแน่นอนนะฮะ อ้าวเข้าได้ปะ ผม login ด้วย guest นะฮะ นี่ครับ เดี๋ยวค่อยดูว่ามีภาษาไทยหรือเปล่านะ งาน artwork ภาพสวย นี่ฮะจะเป็นแนวตั้งแล้วก็ไม่มีต่อสู้เฉียงเห็นหน้าหน้าหลังนี้เหมือน Summoners War เลย เหมือนเกมดิสไลน์ด้วยนะฮะ มาถึงเราจะได้ใช้บูมาก่อนนะครับ จะมี skill ให้เลือกใช้นะ skill หนึ่ง skill สองอะไรเงี้ย ว่าทำมางานดีมากนะฮะ มาถึงก็ให้เลือกฮีโร่หนึ่งตัวนะครับผม เอามาช่วยบูมา ผมว่าไม่น่ามีภาษาไทยว่ะ นี่เป็นแนวตั้งงานดี อีกหนึ่งเกม store ไทยใหม่ล่าสุดนะอันนี้ก็ auto เลยนะ คูณสองอ่ะอ๋อคูณสองกดได้แล้วนะ นี่โงกุลตอนเด็กฟาดหมูเว้ย สาวกดราก้อนบอลเนี่ยไม่ควรพลาดนะ มันทำดีอยู่นะ แนวตั้ง อันนี้เจอกับลูกพี่ซาตานเนี่ย เราตีหมูได้ไม่ต้องห่วง ไปยัง อันนี้ไม่รู้อะไรนะ ผมก็กด select ไปก่อน เหมือนให้เลือกบัฟหรือเปล่า อ๋อ เหมือนให้เลือกเลือกตัวละคร เออว่ะ มันให้เลือกตัวละครใช่ไหม ธาตุ คนละเผ่าเลยงานนี้ เดี๋ยวดูท่าไม่ตายของ ครั้ง ตอนเด็ก โอ้ยเบาๆ โงกุลตอนเด็กแรงกว่าว่ะ ของแจกนะ แล้วมีสามดาวด้วยไหมถ้าไม่ผ่าน นี่ฮะ แล้วมาเจอเบจิต้าด้วยนะผมงานงอกเลย อือหือเบจิต้าก่อแตกตีหมู่ อือหือ เราผ่านได้เฉยวะ ว่าน่ารักตะมุตะมิดีนะฮะ เออ ภาพก็สวยอยู่ ก็ถือว่าเล่นฟินอยู่นะ อันนี้ก็รับของวันแรกนะครับผม เจ็ดวันไม่รู้แจกอะไร อ้าว กดไม่ได้วะ อ่า ได้ตัวนี้มาหนึ่งตัว เราไปดูในกระเป๋าก่อนนะฮะ นี่ฮะ ได้ตัวนี้มาหนึ่งตัว แล้วก็มีเมลแจกครับ สโตร์ไทย แจกแค่นี้เนาะ เดี๋ยวดูที่ใส่โค้ดก่อนนะฮะ นี่เชงโค้ด ก็ไม่ปรับภาพสูงสุดได้ ภาษา ไม่ ไม่มีภาษา เออ ปรับภาษาไทยไม่ได้ อ่ะ อ๋อ โค้ดต้องจบด่านห้าขีดหนึ่ง อ่า จะใส่โค้ดได้ต้องห้าขีดหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวโค้ด ทิ้งไว้ให้ข้างใต้นะฮะ คลิป นี่เติมแพ็คแรกนะครับ อ้าว ล็อกใส่ไม่ได้ ยังไม่ให้ใส่ครับผม ให้ใช้แค่สามตัวนี้อยู่เลย ก็ถือว่าภาพสวยอยู่นะ ใช้ได้เลย ยอดดาวน์โหลดใน store ไทย หนึ่ง เค อยู่เลยอะ <laughs> บางคนไม่รู้ว่าเกมนี้มาแล้วเนาะ มาแบบไม่บอกใครด้วยนะ ไม่ค่อยมีดราก้อนบอลใหม่ล่าสุดเลยไง อันนี้แบบใหม่เลยอะ ใหม่กิ๊กเลยนะ ผมก็ไม่เคยเล่นมาก่อนด้วย โอ้โห ได้ เอส อาร์ ตัวนี้มาครับผม โถ่เอ้ย ตัวแจ่มๆเยอะแยะ อันนี้มันก็ดีอะ มันเป็นแท้งอะ เอาลงทีมก่อน หมายเลขสิบหกในตำนาน ท่านต้องไปยิงข้างหน้าแล้วแหละ เออ มานี้ อ้าว ฝั่งมันก็มีว่ะ เออ ตีแล้วเด้งเลือดเนี่ย โอ้ แล้วหนามากอะ ไอ้ย่า ฉีดแถวหลัง อียิงตาแล้วยิงได้ต่อ โอ้โห โคตรแจ่มนะฮะทุกคน <laughs> หมายเลขสิบหกเวอร์ชันนี้ ยิงตายแล้วยิงได้ต่อเนื่องเลยนะฮะ ไปเอาเรื่องเว้ย อย่างนี้ก็มันเลยครับผม <laughs> แจ่มเลยฮะ ตัวนู้นก็เท่นะ ร่างฟิวชั่น อ้าวติด stun เฉย โอ้โหดว่ะหมายเลขสิบหก เดี๋ยวอัพตัวละครก่อน ตัวม่วงตัวแรกของเราด้วย เอามันจะเยอะไปเลยนะ อัดเข้าไป โอ้ตันแล้ว ใส่อาวุธกากๆไปแล้วก็ มีรับเพชรด้วยนะ เออรับเพชรได้ด้วยเนี่ย อ้าว อันนี้ตัวซ้ำเหรอ อ๋อโงกุลซ้ำอัพดาวได้อย่างนั้นน่ะ เดี๋ยวระบบมันยังแนะนำไม่เยอะนะฮะเดี๋ยวเล่นไปเรื่อยๆก่อน ไปดูนะ โอ้โหก่อแตกด้วย ตีแถวหลังก่อแตกยิงตายแล้วอ่ายิงได้ซ้ำอีกนะฮะ อ่าใครดูนะไปเยี่ยง ไปเยี่ยง ไปเยี่ยง รอแถวหลังครับหมายเลขสิบหกเนี่ย เวอร์ชันนี้มันเป็นอะไรวะแท้งหรืออะไรวะเนี่ยเดี๋ยวดูก่อนนะ เป็น damage ครับไม่ใช่ tank sup damage อันนี้อะไรไม่รู้ ตีหมู่ อันนี้แท้ง เออบูมาเสือเป็นแท้ง อันนี้ก็เป็นแท้ง อันนี้เป็น damage sup ประมาณนั้น เอาครับเจอบอสนะฮะโอ้โห มันมีม่วง เอ ส อาร์ กับม่วง เอส อาร์ เนี่ยมาทำภาพสวยดี ปรับแนวนอนไม่ได้ด้วยนะได้แต่แนวตั้งนะครับผม ได้ทั้ง iOS และ Android นะ ลิงก์ทิ้งไว้แล้วก็โค้ดก็ ด่านห้าขีดหนึ่งที่ใส่โค้ดได้นะผม โอ้โหแม่งเก็บหมดตี้เลย โอ้โห เฮียยังโหด อันนี้กล่อง รับอาวุธเขียวไปของหมายเลขสิบหกมั้ง แล้วก็ quest ตรงนี้ทำตามที่มันบอกด้วยนะฮะ น่าจะได้หมายเลขสิบหกไปอีกแล้วก็มีบูด้วยนะฮะ แจกเยอะอยู่นะฮะ อันนี้อะไรวะ อันนี้ด่านเก็บเศษ ก็บรรยากาศเกมประมาณนี้เลยนะฮะก็ ใครชอบเกมดราก้อนบอลไม่ควรพลาดนะฮะดราก้อนบอลแนวตั้งใหม่ล่าสุดสโตร์ไทยนะครับผม ตัวละครก็เยอะแหละนะฮะแล้วก็มีโค้ดแจกใต้คลิปเนาะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวจะยาวเกินไปนะฮะ ใครชอบก็เล่นเลยนะดราก้อนบอลเวอร์ชันใหม่ล่าสุดสโตร์ไทยนะฮะฝากกดไลค์กด subscribe ช่องผมด้วยนะฮะเป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วก็ อ่า ฝากร้านเติมเกมโอท็อปอัพด้วยนะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องโอท็อปอัพเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม